ถ้าเราเป็นหมอเราเราวินิจฉัยประเทศไทยเนี่ยคือปัญหามันเยอะไปหมดเลย เนี่ยแน่นอนว่า potential จี ดี พี growth ของเราเนี่ยแต่ก่อนเราจะโตอาจจะ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มาตอนนี้เราก็เห็นโตต่ำกว่านะไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ และต่อไปเนี่ยจากมุมมองของประชากรที่กำลังลดลงประชากรวัยทำงานที่ลดลงตัวนี้มันก็จะกดดันทำให้ จี ดี พี ของประเทศมันก็ ศักยภาพแล้วกันมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆ อย่างภาษีนะภาษีเงินได้ของบุคคลเราเนี่ยของประชาชนทั่วไปเนี่ยภาษีเงินได้ top rate นะภาษีสูงสุดคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิงคโปร์ตอนนี้เขาเพิ่งขึ้นมาก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะถ้าคนเขาจะย้ายมาเขาบอกโอเคอยู่สิงคโปร์เขาจ่ายแค่นี้นะแต่อยู่เมืองไทยจ่ายเยอะกว่าค่อนข้างเยอะเขาก็ถามว่าอ่ะแล้วเมืองไทยมีอะไร
ค่ะ
offer อ่ะสมมติจ่ายแพงกว่ามันต้องมีอะไรดีกว่า เราแข่งได้ไหมเราอาจจะไม่ต้องไป extreme ขนาด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรามีอะไรที่เฮ้ยทำให้เราน่าสนใจกว่าเพราะนั้นอันนี้เป็นโจทย์ของที่รัฐบาลต้องทำแล้วก็การแก้กฎหมายการแก้อะไรที่มันมันเหมือนเป็นการทำร้ายตัวเองมันทำให้แบบ ดูแล้วมันหยุมหยิมยุ่งยากไปหมดนะครับอันนี้ถ้าทำได้แล้วเราพูดมาตั้งนานกิโยตินเนี่ยเราได้ยินกันมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะฮะก็รออยู่นะครับอันนี้พวกนี้มันทำให้
ค่ะ
เงินลงทุนจะมา
ฝั่งของนโยบายการเงินการคลังค่ะน่าติดตามทั้งสองส่วนเลยนะคะนโยบายฝั่งของการคลังก่อนนะคะรัฐบาลมีโครงการใหญ่เรารับทราบกันดีเรื่องของโครงการเงินดิจิทัลนะคะก็ถูกคาดหวังเหมือนกันว่าพองบประมาณใช้ได้ตามปกติพอเงินจากโครงการนี้ถ้าอาจจะเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นอัพไซด์ให้กับ
ครับ ครับ
จี ดี พี ก็ได้
แต่คงไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าเราก็มองว่าถ้าถ้าติดตามข่าวเนี่ยอาจจะมีการทำเงิน Digital Wallet เนี่ยเป็นเฟสนะเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเพราะนั้นกว่าจะออกมาเนี่ยไม่แน่ใจว่าไทม์ไลน์ได้เมื่อไหร่เพราะนั้นการกระตุ้นมันอาจจะมาปลายปีนะถ้าถ้ามองเนี่ยที่คุณมองกันว่าอาจจะมา
ค่ะ ค่ะ
คิว สี่ นะถ้ามา คิว สี่ เนี่ยก็อาจจะกระตุ้นได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ยิ่งถ้ามาเป็นเฟสเนี่ยเม็ดเงินอาจจะไม่ได้เต็มที่นะครับแล้วแล้วอาจจะต้องมีไปดู condition ต่างๆนานาเพราะนั้นอันนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าถ้ามี Digital Wallet เนี่ยอาจจะบวกให้ จี ดี พี ศูนย์จุดสอง นะในในปีนี้เพราะว่าปีนี้ไทม์ไลน์มันได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสมมติออกมา ไตรมาสสุดท้ายอย่างเงี้ยครับแต่จริงอยากสิ่งที่อยากเห็นเร็วกว่านั้นก็คือการดึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะครับการที่รัฐบาลเบิกจ่ายงบประมาณได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอันนี้มัน
ค่ะ
มันก็มี delay มานานนะแล้วจริงๆตอนนี้เราก็เห็นแล้วนโยบายการคลังตรงนี้เราต้องการแต่ก็ยังมีความล่าช้าอยู่
ส่วนฝั่งของนโยบายการเงินนะคะเรื่องของ ดอกเบี้ยก็เป็นเรื่องสำคัญ จริงๆ คือตั้งแต่ดอกเบี้ยของอเมริกาแล้วที่เราติดตามนะคะในช่วงก่อนหน้านี้เราอาจจะคิดว่าดอกเบี้ยอเมริกาเนี่ยน่าจะใกล้กลับทิศ
ครับ
FED เขาจะมีการผ่อนคลาย เขาจะลดดอกเบี้ย
อืมอืม
ตอนนี้ดูเหมือนว่าการ delay เนี่ยมันจะไปถึงช่วงของปลายปี ซึ่งมันก็อาจจะมีผลโดยตรงหรือโดยอ้อมกับนโยบายการเงินในบ้านเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
มองเรื่องนี้ไงบ้างคะดอกเบี้ยของอเมริกา
เวลาไปออกรายการพวกนี้ก็จะพูดตลอดว่าจริงๆพอ FED ดำเนินนโยบายด้วยความ ด้วยการมอง data dependent หรือมอง
ค่ะ
ตัวเลขเศรษฐกิจแบบ ทุกเดือนที่ออกมามันก็จะมีความสวิงนะครับเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันไม่ได้แบบทุกอย่างมันมาพร้อมกันบางตัวก็จะบอกว่าเศรษฐกิจดีเนยบอกเศรษฐกิจอ่อนเพราะนั้นแต่เราก็ดูโดยรวมๆเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยัง ถือว่ายังแข็งแกร่งอยู่เพราะนั้นการที่ FED หรือคนที่มองตีความว่า FED จะลดดอกเบี้ย หกเจ็ด ครั้งตั้งแต่ ตอนปลายปีที่แล้วเราก็ว่ามันเยอะไปจริงๆฝั่งเราก็มองตลอดว่าน่าจะประมาณ
ค่ะ
สองถึงสาม ครั้งนะครับในการลดดอกเบี้ยปีนี้แต่ว่าจากสัญญาณที่เราเห็นเนี่ยตอนนี้พอเลื่อนมาถึงประมาณเดือนห้าแล้วแล้วเดือนหกเนี่ยคิดว่า ตัวเลขอาจจะยังไม่ได้ แย่พอที่จะทำให้ FED สามารถกลับมาลดดอกเบี้ยได้และถ้าเป็นปีนี้เป็นปีของการเลือกตั้งนะและปีของการเลือกตั้งเดือนที่สิบเอ็ดเนี่ยเดือนที่สิบเอ็ดเลือกตั้งเดือนที่สิบเอ็ดเนี่ยการที่
ค่ะ
FED จะไปลดดอกเบี้ยก่อนหน้าการเลือกตั้งหรือในระหว่างการเลือกตั้งเนี่ย มันมีนัยยะทางการเมืองเพราะฉะนั้น FED ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะซึ่งซึ่งคนก็หลายคนก็มองว่าเอ้ยถ้า FED ไป ลดดอกเบี้ยก่อนนะก็เหมือนเป็นการเชียร์ไบเดนนะครับแล้วก็คนเลยบอกว่าเออถ้าเกิด FED ไม่ได้ลดเดือนหกเดือนเจ็ดเนี่ยอาจจะต้องรอ หลังการเลือกตั้งจบเพราะนั้นกว่าจะลดได้เนี่ยอาจจะคือเดือนสิบสอง นะครับอันนี้ก็เลยเป็นเป็นจุดประเด็นหนึ่งที่ ประธาน FED เองก็บอกจริงๆไม่เกี่ยวแต่ตามตามหลักที่เราอยู่ในตลาดเนี่ยเราก็รู้ว่า
ค่ะ
ปกติ FED เขาจะไม่ take side ทางการเมืองนะแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่า คราวนี้ก็อาจจะ take side ทางการเมืองเพราะว่าทรัมป์ก็ไม่ได้ชอบพาวนะประธานพาวตลอดเวลานะก็บอกว่าถ้าถ้าเขากลับมาไล่จะไล่พาวออกอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันก็อาจจะมันก็การเมืองก็อาจจะเข้ามานะครับแต่จริงเรามองตามหลักนักวิเคราะห์เนี่ยเราคิดว่าเป็นไปได้ว่าตัวเลขอาจจะยังไม่ได้แย่พอที่พร้อมจะให้ FED ลดดอกเบี้ยเพราะนั้นเราอาจจะเห็น FED ลดดอกเบี้ยครั้งหนึ่งนะหรืออย่างมากสองครั้งแต่เราคิดว่ามันน่าจะมาปลายปีหลังการเลือกตั้งเพราะนั้นแน่นอนมันก็กลับมามีนัยยะนะเพราะจริงตอนแรกเราก็มองว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมว่า ทางทางแบงก์ชาติเนี่ยอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยได้แล้วเราอาจจะมองว่ามีอาจจะปรับลดดอกเบี้ยได้ประมาณช่วงเดือนหกนะประมาณพร้อมกับ
ค่ะ
FED แต่พอตอนนี้เลื่อนออกไปก็อาจจะทำให้แบงก์ชาติอาจจะยังไม่ต้องกดดันนะฮะอาจจะอาจจะคือแบงก์ชาติเองก็คงดูตัวเลขเศรษฐกิจเป็นหลักนะครับก็จะมาประเมินแต่เราก็คิดว่าโอกาสที่จะปรับลดสองครั้งก็น้อยลง
แบงก์ชาติลดหรือว่าไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยมีผลต่อ เศรษฐกิจหรือประมาณการเศรษฐกิจไหมคะคุณบุรินทร์
มีครับก็ก็ถ้าลดก็น่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในบาง sector นะครับเพราะนั้นก็คือผลของการลดดอกเบี้ยมันก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นผมแบงก์ชาติคงประเมินว่าตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงระหว่างนี้ มันยังยังโฮอยู่หรือเปล่าคือถ้าถ้าแบงก์ชาติเขาให้ประมาณการมาเลเซสองจุดสี่หรือ สองจุดหก แล้วมันยังโฮอยู่แล้วก็แบงก์ชาติบอกยังไม่มีความจำเป็นต้องปรับก็โอเคแต่ถ้าเมื่อไหร่ตัวเลขเศรษฐกิจ ออกมาต่ำกว่าที่คาดการไว้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ให้แบงก์ชาติมาพิจารณาว่ามัน เหมาะสมหรือยังที่จะลดดอกเบี้ยนี่ก็ต้องอยู่ที่หน้าที่กนง.
นั่นคือสิ่งที่เราเห็นเป็นภาพของเศรษฐกิจในปีนี้นะคะ แต่คือถ้าเรามองกันยาวๆนะคะ คือถ้าลองมองย้อนหลังก่อนนะคะ ตามสิ่งที่เราตั้งใจจะชวนคุณบุรินทร์สนทนาในซีรีส์นี้เนี่ยคือเราก็มีความห่วงใยในสถานการณ์เศรษฐกิจไทยนะคะ
ครับ
คือถ้ามองไปย้อนหลังเรามีค่าเฉลี่ยในช่วง ห้า ปี สิบ ปีที่ค่อนข้างโตต่ำนะคะ ก็คือไม่เกิน
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์แล้วก็มองไปข้างหน้าเราก็ยังเห็นว่ามันมีความท้าทายหลายเรื่องเลยนะคะ
ครับ
ที่เราคุยกันสังคมสูงวัย เรื่องของประสิทธิภาพในการผลิต
อืม
เรื่องความสามารถของแรงงาน หรือกระทั่งเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่สูงมากเลยนะคะ
ครับ
กสิกรไทยก็เข้าใจว่าได้ศึกษาเรื่องของปัญหาเชิงโครงสร้างเศรษฐกิจไทยมาค่อนข้างจะลึกซึ้งนะคะ
ครับ ครับ
อะไรที่เป็นปัญหาที่มองเห็นว่ามันเป็นบาดแผลที่น่ากังวลใจ
ถ้าเราเป็นหมอเราเราวินิจฉัยประเทศไทยเนี่ยปัญหามันเยอะไปหมดเลยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
มันมีหลายหลายประเด็นแล้วกันคือผมว่าคือถ้าทำมันต้องทำทั้ง องคาพยพนะเราต้องมองเป็นภาพรวมนะอย่างอย่างเช่น
ค่ะ
เนี่ยแน่นอนว่า potential จี ดี พี growth ของเราเนี่ยแต่ก่อนเราจะโตอาจจะ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มาตอนนี้เราก็เห็นโตต่ำกว่านะไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ และต่อไปเนี่ยจากมุมมองของประชากรที่กำลังลดลงประชากรวัยทำงานที่ลดลงตัวนี้มันก็จะกดดันทำให้ จี ดี พี ของประเทศมันก็ ศักยภาพแล้วกันมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆตอนนี้อาจจะเขาบอกประมาณสามหรือต่ำกว่าสามอีกสักสิบปีข้างหน้าอาจจะต่ำกว่าสองแล้วถ้าไม่ทำอะไรก็อาจจะต่ำกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้เองไอ้พวกนี้มันมันเป็นอะไรที่เรา reverse ไม่ได้นะแต่เราจะแก้มันยังไงนะเวลาปัญหาของ ประชากรเนี่ยถ้าทำให้คนในประเทศมีลูกมามันอาจจะไม่ทันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำเร่งด่วนเรารู้ว่าเราขาดแรงงานไม่ว่าจะเป็นแรงงานวัยทำงานไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
skill และ unskill ตอนนี้ unskill เราก็ fill ได้โดยการมีแรงงานจากต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามา fill ตรงนั้นนะเขาบอกที่ อยู่ใน record อาจจะมีสี่ล้านอาจจะมีที่ไม่ได้อยู่ใน record อีกหลายล้านเพราะฉะนั้นตัวนี้เองก็ fill ตรงเป็น unskill นะครับหรือหรือ แรงงานที่ไม่ได้ใช้ทักษะสูงมากอันนี้ก็ตอบโจทย์แต่ สิ่งที่เราต้องการมากนะคือแรงงานที่มี skill อันนี้เราจะทำยังไงอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เพราะว่าตอนนี้ทุกประเทศก็แย่งกันนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมาเลมาเลมาเลเซียก็เพิ่งออก Golden Visa ก็พยายามดึงพวกคนที่ทำเรื่อง tech เรื่อง Startup นะทำเรื่อง Semiconductor เข้าไปอยู่ในประเทศ ของเราก็เหมือนกันเราก็ต้องพยายามเราเห็นตอนนี้ กลุ่ม Finance หรือกลุ่มธุรกิจบางอันก็หนีเขาเรียกว่าหนีออกมาอพยพออกมาจากฮ่องกงแต่คนที่ได้ประโยชน์ก็เป็นสิงคโปร์นะแต่ทำไมเราไม่ได้ตรงนี้บ้างนะเราก็ต้องเราเราคงได้บ้างแต่ว่าทำยังไงให้เราได้ประโยชน์สูงสุดเราก็ต้องทำประเทศเราให้ น่าอยู่น่าลงทุนน่ามาทำงานเพราะนั้นมันก็คราวนี้ต้องมองภาพรวมเลยนะจริงๆวันนี้ก็คุยเราคุยกันบ่อยนะครับในเรื่องนี้ในกับภาคธุรกิจแล้วก็เรามีคณะทำงานที่เราเราจะช่วยเอ่อเราจะช่วยคิดหาทางออกให้ประเทศเราคิดว่าการที่จะดึงคนมาอยู่ในประเทศเนี่ยมันไม่ใช่แค่
ค่ะ
ปรับกฎหมายอันเดียวนะหรือดึงอะไรธุรกิจอันเดียวมันได้มันบางทีมันต้องมาเป็นองคาพยพนะสมมติว่าคนที่เขาจะมาอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะมาถึงแล้วเขาจ่ายภาษีเป็นยังไงนะภาษีมันแข่งขันได้ไหมนะมาแล้วกฎหมายเป็นยังไงน่าอยู่ไหม มีโรงเรียนอินเตอร์รองรับไหมคือทุกอย่างมันพร้อมแล้วคุณภาพอากาศคุณภาพชีวิตคือ มันไม่ได้แค่แบบอันเดียวคือเวลาเราจะไปอยู่ที่ไหนเราก็ต้องมองมองภาพรวมเพราะว่าคนเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะแค่ไปอยู่ในโรงงานก็ทำงานนะแต่เราก็คิดว่าถ้าเราทำงาน
อืม ค่ะ
nine to five แล้ว ตอนเย็นเรามีร้านอาหารเรามี สวนพักผ่อนเรามีทะเล
อืม
อ่ะพวกนี้มันเป็นองค์ประกอบนะเพราะนั้น
สภาพแวดล้อมที่เหมาะให้เขาใช้ชีวิต และทำงาน
ใช่คือเราต้องทำให้น่าอยู่น่าทำงานน่าลงทุนเพราะนั้นผมมันเป็นโจทย์ใหญ่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้ถ้าเราแข่งเราก็บอกว่าเอ้ยอ่ะผมยกตัวอย่างแล้วกัน อย่างภาษีนะภาษีเงินได้ของบุคคลเราเนี่ยของประชาชนทั่วไปเนี่ยภาษีเงินได้ top rate นะ ภาษีสูงสุดคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสิงคโปร์ตอนนี้เขาเพิ่งขึ้นมาก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
ก็คือถ้าถ้าคนเขาจะย้ายมาเขาบอกโอเคอยู่สิงคโปร์เขาจ่ายแค่นี้นะแต่อยู่เมืองไทยจ่ายเยอะกว่าค่อนข้างเยอะเขาก็ถามว่าอ่ะแล้วเมืองไทยมีอะไร offer อ่ะสมมติจ่ายแพงกว่ามันต้องมีอะไรดีกว่าแต่ถ้าเกิดเขาบอกมาถึงเมืองไทยแล้วเอ๊ะ รถ รถมอเตอร์ไซค์ยังสวนทางอยู่เลยนะคนยังผ่าไฟแดงอย่างเงี้ยเอ๊ะแล้วประเทศนี้กฎหมงกฎหมายเนี่ยมันมีการบังคับใช้ไหมนะรถจอดก็จอดกันขวางทางตำรวจก็ไม่ได้ทำอะไรนะจริงๆอันนี้มันต้องมองเป็นภาพรวมนะ
คือจ่ายแพงกว่าคุณภาพชีวิตก็คาดหวังว่าจะดีกว่าด้วย
ใช่คือมันควรจะมาด้วยกัน
ควรจะมาด้วยกัน
ตามหลักใช่ไหมเราเวลาเราจ่ายของแพง
ค่ะ
ทุกอย่างสินค้าและบริการก็ต้องดีกว่าคนถึงจะยอมจ่ายแต่ถ้ามาแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะแล้วมัน มันดีกว่าจริงหรือเปล่าอันเนี้ยก็เลยมันต้องมองภาพรวมนะเพราะนั้นการจันจะดึงเข้ามาเนี่ยแต่ถ้าเราดึงมาได้นะ คืองานเนี่ยตามมาคนไงคือถ้าเราสามารถเราดึงเพราะตอนสิงคโปร์เขาสร้างชาติเขาก็ดึงคนเข้ามานะจากการทำประเทศให้น่าอยู่ผมเคยอ่านหนังสือของลีกวนยูเขาบอกว่า
ค่ะ
ถ้าใครเคยไปที่สิงคโปร์เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าถนนจากสนามบินเข้ามาเนี่ยโหต้นไม้สวยมากนะเขาบอกว่า เอ่อลีกวนยูบอกยังไงเขาจะปลูกต้นไม้นั้นไม่ว่าจะเศรษฐกิจยังไงเขาจะทำให้ เมืองสิงคโปร์เนี่ยเป็น tropical tropical paradise เหมือนเป็นสวรรค์แบบนะของภาคร้อนอ่ะเกาะเมืองร้อนคือมาถึงต้องร่มรื่นต้องน่าอยู่ต้องสะอาดอากาศดีเขาบอกว่าถ้านักลงทุนเข้ามาปุ๊บเนี่ยรัฐบาลไม่ต้องพูดเยอะ
ค่ะ
คือเขาเขานั่งบนถนนเขาเห็นแล้วว่าถนน มีมีการ maintain มีการบำรุงรักษาอย่างดีไม่ต้องพูดอย่างอื่นไม่ต้องพูดเยอะเห็นมีการกฎระเบียบชัดเจนอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ถ้าเราพูดเนี่ยมันไม่เหมือนเราทำ
ค่ะ
ถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆส่วนตัวผมคิดว่ามัน พวกแก้กฎหมายต้องเยอะคือจริงๆ ก็จริงๆอยู่ในคณะทำงานหลายคณะพอคุยกันก็เราไปติดกฎหมายของเราซึ่งกฎหมายเนี่ยมันเป็นการทำร้ายตัวเองถูกไหมกฎหมายต่างๆของเราที่เขาบอกมีประเทศไทยกฎระเบียบต่างๆเนี่ยมันมีเป็นโอ้โหเป็นแสนๆฉบับนะแล้วมันก็ทับซ้อนกันมันทำให้การทำงานการทำธุรกิจนะการ
ค่ะ
ดึงดูดคนจะเข้ามามันรู้สึกวุ่นวายไปหมดเลยนะคือไอ้พวกเนี้ยถ้าเราวุ่นวายแล้วเราจะมีอย่างอื่นดีอย่างที่บอกอะสมมติว่าตอนนี้กฎหมายเรายังแก้ไม่ทันแต่ภาษีถูกอ่ะมันก็ว่าเฮ้ยภาษีถูกกว่าเยอะเนี่ยอย่างตอนนี้บางคนก็บอกเฮ้ย ประเทศตะวันออกกลางไม่น่าอยู่ร้อนแต่ภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผมไม่เจอเพื่อนเจออะไรเขาบอกโอ้โหย้ายไปอยู่ดูไบย้ายไปอยู่ซาอุเพราะว่า
ค่ะ
ภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โรนัลโดยังไปเตะบอลที่นั่น <laughs> นะเขาดึงดูดด้วยเงินดึงดูดด้วยภาษี
ค่ะ
เหมือนกันเพราะนั้นแต่ถ้าเราภาษีแพงกว่านะแล้วก็อาจจะมองว่าจริงๆเราก็ไม่ได้จัดเก็บภาษีเยอะอย่างที่เราเห็นยอดคนจ่ายภาษีของประเทศไทยก็ไม่ได้เยอะนะเพราะนั้นจริงๆเราอาจจะต้องมองว่าเอ๊ะเราจะต้องแข่งขันกับไม่ใช่แค่สิงคโปร์แล้วนะเราแข่งขันกับ
อืม
มาเลเซียก็พยายามดึงดูดยุโรปก็พยายามดึงดูดเพราะนั้นเราต้องมองทั้งโลกเราอาจจะมองแค่สิงคโปร์อาจจะไม่พอแล้วนะเรามองให้โถดูไบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซาอุ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราแข่งได้ไหมเราอาจจะไม่ต้องไป extreme ขนาด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรามีอะไรที่เฮ้ยทำให้เราน่าสนใจกว่าเพราะนั้นอันนี้เป็นโจทย์ของที่รัฐบาลต้องทำแล้วก็การแก้กฎหมายการแก้อะไรที่มันมันเหมือนเป็นการทำร้ายตัวเองมันทำให้แบบ ดูแล้วมันหยุมหยิมยุ่งยากไปหมดนะครับอันนี้ถ้าทำได้แล้วเราพูดมาตั้งนานกิโยตินเนี่ยเราได้ยินกันมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะฮะก็
ค่ะ
รออยู่นะครับอันนี้พวกนี้มันทำให้ เงินลงทุนจะมานะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะบอกว่าเราเป็นประเทศที่ มัน สังคมสูงวัยอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าแรงงานถูกแรงงาน เด็กๆนะแรงงานเป็นเยาวชน แต่ว่าพอเราถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วเราจะมีอะไรมา offer ถ้าตอนนี้เราผลิตคนผลิต แรงงานที่มีศักยภาพคงไม่ทันเพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าเราต้องดึงดูดคนเข้ามานะคิดเหมือนสิงคโปร์สิงคโปร์โอ้โห คน มาอยู่ที่นั่นน่าจะหลายล้านคนนะเป็นเป็นคนต่างชาติ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็เกาะเขามีไม่ถึง หกเจ็ด ล้านคนนี้คนมาอยู่เป็นแรงงานคุณภาพตั้งกี่ล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นของเราก็ต้องมองว่าถ้าเรามองคนที่มีศักยภาพเราเก็บภาษีได้ด้วยนะฮะแล้วมาสร้างงานสร้างอาชีพ และสร้าง เป็นการ boost จี ดี พี ซึ่งอันนี้ไม่ได้เป็นไอเดียใหม่นี่ตอนนี้เขาบอกหลักๆเนี่ย จี ดี พี ของ ในหลาย ๆ ประเทศในยุโรปในในอเมริกาเนี่ย จี ดี พี ที่ออกมา strong เนี่ยเพราะแรงงานเข้าไปอยู่แรงงานที่ย้ายเข้าไป immigrant นะเป็นเป็น foreign worker เข้าไปอยู่มันช่วย boost จี ดี พี นะเพราะว่ามาถึงอย่างที่บอกสร้างงานสร้างเงินใช้จ่ายมันมันทำให้ จี ดี พี มันนั้นกันเพราะว่าไม่งั้นตอนนี้เราหาเครื่องจักรอื่นเนี่ยอาจจะยาก